มีคำถามบ่อยครั้งมากที่มาถามว่า เอ๊ะ มันจะมาแทนที่มนุษย์หรือเปล่า เชื่อว่าวันนี้การทำงานของมนุษย์และ machine ต้องทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้นคำว่าวันนี้เทคโนโลยีตัว AI เป็นทางเลือกหรือทางรอด วันนี้ต้องบอกว่ามนุษย์กับ machine นะคะ จะไม่มีทางแทนที่กันได้ แต่มนุษย์จะถูกแทนที่ด้วยมนุษย์ที่นำเอา AI เข้ามาใช้ สวัสดีค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ จริงๆมาพูดหลังจากท่านรัฐมนตรีแล้วก็คุณหมอเนี่ยทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ วันนี้โจทย์คือเกมใหม่โลกเปลี่ยน ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยวิดีโอที่น่าสนใจอันหนึ่งที่จะบอกว่าวิดีโออันนี้ไม่ได้สร้างจากมนุษย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูแล้วก็ไปชมวิดีโออันนี้กันก่อนนะคะ แล้วเราจะทราบว่าวันนี้เริ่มต้นด้วยเกมใหม่โลกเปลี่ยนได้ยังไง จับตาดูดีๆนะคะ ในวันที่เทคโนโลยีสามารถสร้างวิดีโอง่ายๆ เพื่อที่จะให้คนเนี่ย อยากไปเยี่ยมชมซานฟราน หรือ ทำ advertising นะคะวันนี้ต้องบอกว่าโลกเปลี่ยนนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้เทคโนโลยีมีผลกระทบ 3 อย่างหลักๆนะคะมีหนึ่งตัวแรกเลยค่ะมีผลกระทบกับชีวิต ความเป็นอยู่การทำงานของมนุษย์อันที่สองนะคะ มีผลกระทบดีขึ้น หรืออาจจะแย่ลงนะคะกับสุขภาพ อันที่สามมีผลกระทบนะคะกับวิธีการคิด ของมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นตะกี้ท่านรัฐมนตรีพูดถึงหลักๆนะคะคือคำว่าตัว artificial intelligence นะคะหรือ AI มีคำถามบ่อยครั้งมากที่มาถามว่า เอ๊ะมันจะมาแทนที่มนุษย์หรือเปล่านะคะต้องเรียนอย่างนี้ค่ะ จริงๆตะกี้คุณหมอใช้คำว่า IA เหมือนกันนะคะ ตัวเจี๊ยบเองเชื่อว่าวันนี้การทำงานของมนุษย์ และ machine ต้องทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้น เราใช้คำว่า intelligent augmentation คือการทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์ และ AI เพราะฉะนั้นคำว่าวันนี้เทคโนโลยีตัว AI เป็นทางเลือกหรือทางรอดนะคะวันนี้ต้องบอกว่ามนุษย์กับ machine นะคะ จะไม่มีทางแทนที่กันได้แต่มนุษย์ จะถูก แทนที่ ด้วยมนุษย์ที่นำเอา AI เข้ามาใช้วันนี้นะคะ ขออนุญาต ใช้ภาพอันหนึ่งนะคะเพราะว่าหลายคนพูดถึง AI กับ generative AI โดยที่อาจจะไม่เห็นว่าความแตกต่างคืออะไร ภาพแรกค่ะถ้าบอกว่าให้ AI ช่วยหาแมวให้หน่อยนะคะ สิ่งที่ AI จะช่วยหา คือภาพแมวไปค้นมาเลยภาพแมวที่มีความใกล้เคียงกับแมวตัวจริง ที่สุดแต่วันนี้ค่ะ ถ้า generative AI ถูกนำเข้ามาใช้เพื่อที่จะใช้ร่วมกับมนุษย์เขาสามารถที่จะสร้างภาพขึ้นมา จากสิ่งที่ไม่เคยมีอยู่ก่อนเลย เพราะฉะนั้นด้วยคำสั่งที่บอกว่าให้ generative AI สร้างแมวขึ้นมาให้หน่อย โดยมีจินตนาการว่าแมวตัวนี้ จะต้องเป็นแมวที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หรือเป็นแมวที่มาจากความคิดหรือ creativity ที่อาจจะเข้ามา ผสมผสานให้เป็นแมวหรือเป็นภาพแมวที่สวยงาม เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตให้เห็นภาพแตกต่างระหว่าง AI กับ generative AI นะคะ เพราะว่า AI เนี่ยจะสร้างภาพ generate ภาพขึ้นมาให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่สุดในขณะที่ Gen AI เนี่ยสามารถจะมโน หรือมีความคิดที่สร้างสรรค์ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะต้องบอกว่าตัว generative AI เองนะคะ ตอนที่เปิดตัวขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยด้วยตัว Chat GPT นะคะ เมื่อ February 2023 ปีครึ่งแล้วนะคะ ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยตื่นเต้นกับตัว Chat GPT ตัวนี้มาก ๆ เห็นภาพไหมคะว่าเพียงแค่ใส่คำสั่งลงไปว่าภาพนี้ขอให้เปลี่ยน ไม่ต้องออกไปถ่ายรูปในบรรยากาศที่เป็นพระอาทิตย์ตก หรือเป็นภาพตอนเช้าเลย หรือแม้กระทั่งอยากจะ ทำอาหาร ให้สุนัข เขียนเข้าไปถามว่าจะทำอาหารให้สุนัขได้ยังไง เห็นด้านขวาไหมคะ list คำตอบออกมาให้ได้หมด เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ตอนที่ Chat GPT เปิดตัวขึ้นมาปีครึ่งที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเราเรียกมันว่าเป็น New iPhone Moment นะคะ เพราะว่าวันนี้น้องๆ นักเรียนนักศึกษาที่กำลังเขียนโค้ดอยู่ พี่เจี๊ยบเองวันนี้ ต้องบอกว่า ตกรุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ต้องเขียนโค้ดเองละนะด้านซ้ายด้านขวามือนะคะ จะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะ ให้ generative AI เขียนโค้ดให้ได้หรือในวันนี้เราเรียกว่า no code ละ ภาพที่เห็นวันนี้ค่ะ จึงทำให้อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นภาพว่าวันนี้ generative AI ถูกนำไปใช้อะไรบ้าง เป็น session ที่ยากมาก เพราะต้องไปหาข้อมูล ในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมา เพราะ แต่ละองค์กรใหญ่ ๆ มีการทำ proof of concept เยอะมาก โดยที่เราเข้าไปช่วยนะคะในแต่ละ industry วันนี้ต้องบอกว่าเทคโนโลยีมีหลาย ๆ ด้านที่ ต้องบอกว่าเก่งกว่ามนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการจำการคิดค้น แล้วข้อสำคัญนะคะ วันนี้เทคโนโลยีมีความใกล้เคียงเลียนแบบความเป็นมนุษย์มากขึ้น อย่างที่คุณหมอเปิดวิดีโออันแรกให้ดูแล้วบอกว่า ให้หุ่นยนต์ดูว่ามีอาหารให้ส่งอาหารให้ นั่นหมายความว่าการมองเห็น การได้ยิน การ sensing จะต้องทำได้ดีขึ้น ภาพตรงนี้ก็คือว่าทำยังไงที่จะให้สองโลกเนี่ยเข้ามาใช้งานร่วมกันได้นะคะ สิ่งที่เห็นวันนี้นะคะ ถ้าสรุปให้เห็นถามว่า generative AI เอามาใช้ส่วนไหนบ้าง ในวันนี้นะคะจากโค้ดแปลงโค้ดเราพูดไปละ จาก text เป็นภาพ จากภาพเป็น text หรือจาก text เป็น speech แล้วก็ speech to text หรือทำวิดีโอ 5 หลักๆ ตัวนี้ล่ะค่ะ เป็นตัวที่ทำให้ generative AI ไปได้เร็วมาก พี่จิ๊บขออนุญาตใช้นะคะ generative AI capability สรุปให้ทุกท่านในห้องนะคะ เห็นเป็นภาพหลักๆ ถ้าถามว่าวันนี้เดินออกไปจะเอา generative AI มาใช้ทำอะไร หลักๆมีอยู่ 5 อย่าง 5 อย่างนะคะ เพราะที่เราทำ proof of concept มาพันกว่า proof of concept นะคะ เราพบว่าหลักๆ 5 อย่างวันนี้ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ค่ะ เลียนแบบได้เลยนะคะ 5 อย่างวันนี้มีด้วยกันก็คือ 1. ท่านรัฐมนตรีบอกละนะคะ เอามา advice เรา ตัวที่ 2 ค่ะ เอามา create ตัวที่ 3 เอามาช่วยเหลือนะคะ ตัวที่ 4 อะไรที่ automate มันจะเก่งกว่าเรา แล้วก็อันสุดท้าย protect มากกว่านี้ทำได้ค่ะ แต่ต้องบอกว่าอาจจะช้านิดนึง แล้วก็อาจจะมีเวอร์ชันใหม่ที่ออกมาแล้วทำได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นภาพที่จะเห็นนะคะวันนี้เป็นภาพที่ generative AI ถูกนำมาใช้ในทุก industry จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นในวงการแพทย์นะคะบนซ้ายนะคะ วงการแพทย์ oil and gas retail นะคะ หรือนำมาใช้ดู traffic ซึ่งสิงคโปร์เอามาแล้ว สิงคโปร์เอามาเป็นตาให้ละเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ ตัวกลางคือเอามาเปลี่ยนโค้ดนะคะ แล้วก็ทางขวาจะเห็นว่า CEO ของ NVIDIA กำลังทำให้เห็นว่าถ้าเขาอ่ะจะใช้ generative AI มาทำ deep fake ของตัวเขาเองนะคะทำได้ง่ายมากค่ะ วันนี้ทำได้ง่ายมาก ๆ ข้างล่างก็จะเป็นภาพที่นำมาใช้ในเรื่องของ education นะคะ เรื่องของ energy นะคะ utilities แล้วก็ในเรื่องของการที่มาแทนตาของคน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ generative AI สำหรับคนที่อยู่ในวงการธุรกิจนะคะ มันคือ game changer วันนี้ขออนุญาตเอามาแชร์แบบเร็วๆนะคะ เพราะว่าเขาให้แรปเลยค่ะ 10 Industry นะคะ ตกอยู่ใน 5 Category จะเห็นโลโก้ที่แบบทุกคนหลาย ๆ ท่านคุ้นเคยในแต่ละ Industry นะคะ หลัก ๆ เนี่ย 10 Industry ว่าเขาเอา Generative AI มาใช้ยังไงบ้าง โดยที่จะขออนุญาตแบ่งเป็น 5 กลุ่มใหญ่ ๆ นะคะ Finance นะคะ หลายแบรนด์เลย ใครอยู่วงการ Finance นะคะ จะเห็นได้ว่าเขานำเอามาใช้ตั้งแต่เอามา advice ลูกค้า มาช่วยในเรื่องของการทำ personalize นะคะ มาช่วยในเรื่องของการทำ real time report ให้อย่างรวดเร็วนะคะ หรือแม้กระทั่งนำเอามาเพื่อที่จะทำ predictive model อย่าง PayPal นี่คือ finance นะคะ ถัดมาค่ะ จะเห็นได้ว่าอันนี้นะคะ JP Morgan เขาไม่มีคนที่แบบแค่มาแล้วก็มาเตรียมข้อมูล เขาจะมีตัวบอทที่จะมาช่วยเตรียมข้อมูลให้กับลูกค้าของเขานะคะ Healthcare ค่ะคุณหมอ แบ่งเหมือนกัน 5 กลุ่มนะคะ 5 กลุ่มตรงนี้นะคะจะมีตั้งแต่ IBM Watson นะคะมีบริษัทที่เป็น Babylon นะคะที่เขาเนี่ยนำเอาตัวแชทบอทเนี่ยมาช่วยลูกค้า ตัว Path AI นะคะตัวนี้เอามาทำวิเคราะห์เป็นเหมือน patho นะคะที่จะทำให้ตรวจหามะเร็งได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ บริษัทนี้เป็นสตาร์ทอัพที่ตั้งขึ้นมาตอนปี 2016 ที่บอสตันนะคะ ตอนนี้ก็ได้รับการยอมรับมากมายทีเดียวนะคะ Retail ค่ะ Retail เองก็ไม่ได้น้อยหน้าจะเห็นว่าแบรนด์ใหญ่ ๆ ไม่ว่าจะเป็น Amazon นะคะ เป็น Alibaba Sephora Walmart หรือ eBay นำเอา Generative AI มาใช้ในกระบวนการจริง ๆ นะคะ ไม่ได้ทำ proof of concept แล้วนะคะ ที่ทึ่งมาก ๆ อยากจะให้ทดลองนะคะสำหรับสาว ๆ นะคะ คือ Sephora วันนี้เข้า Generative AI มา customize นะคะแล้วก็ใช้กล้องเพื่อที่จะดู skin type ของเรา แล้วก็แนะนำนะคะสินค้าแล้วก็มี beauty tips ด้วยว่าแต่งหน้ายังไงนะคะเช่นเดียวกัน Walmart เอาตรงนี้มาช่วยในเรื่องของ supply chain ถัดมาค่ะ ถ้าเราไปดูในฝั่งของ manufacturing นะคะ แบรนด์ใหญ่ ๆ เอามาใช้หมดแล้วนะคะเขาทำตรงนี้เป็น streamline เลยค่ะ ตั้งแต่ optimize production line นะคะ หรือแม้กระทั่งทำเรื่องของ quality control 5 ตัวหลักๆตรงนี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการป้องกันอุปกรณ์ที่เสียหายในไลน์ผลิต อันนี้สำคัญมากๆ ฝั่ง Entertainment ไม่ได้น้อยหน้าเลยค่ะตะกี้เห็นวิดีโอไปแล้วนะคะ จะเห็นว่าไม่ว่าตั้งแต่ Netflix Warner Brother ตัว Adobe เอง Walt Disney Sony เอามาใช้แล้วเช่นเดียวกัน ขออนุญาตยกตัวอย่าง Adobe นะคะ Adobe เนี่ยได้ช่วยนำเอา Generative AI มาออกแบบรองเท้าผ้าใบค่ะ ไม่ทราบว่ามีใครเคยเห็นละนะ รองเท้าผ้าใบอันนี้นะคะ ทำงานร่วมกันระหว่างคนกับ machine นะคะ เป็นรองเท้าผ้าใบที่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยจะมีรุ่นที่แบบโอ้โห ต้องแบบไปเข้าแถวต่อแถวซื้อเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ ไม่ใช่แค่คนออกแบบ ใช้ generative AI ออกแบบก็ได้ โดยแค่ใส่ลงไปว่าต้องการ แบบไหนวัสดุยังไง ฝั่งของ education ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าวันนี้นะคะได้มีสตาร์ทอัพหลายแห่งทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะแถว Silicon Valley ออกมาใช้ generative AI ในเรื่องของการเรียนการสอนให้กับน้องๆ ฝากวิดีโออันหนึ่งสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าวันนี้ ถ้าสมมุติว่าจะต้องสอนคณิตศาสตร์ ลูกๆอะค่ะ generative AI มันฉลาดประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอสอนคณิตศาสตร์กันค่ะ
I'd be happy to help. Let's look at the problem together. Can you first identify which sides of the triangle are the opposite, adjacent, and hypotenuse relative to angle alpha?
All right, so I'm pretty sure this is the angle alpha right here, right?
Perfect. Correct. Correct. Now, looking at the triangle, which side do you think is the hypotenuse?
Really, I'm
Remember, the hypotenuse.
not totally sure. I think it might be this one, but I really am not sure. This side AC.
You're close. Actually, side AC is called the adjacent side to the angle alpha. The hypotenuse is the longest side of a right triangle and is directly opposite the right angle. Can you find which one is the hypotenuse?
Oh, okay, I see. So I think the hypotenuse is this really long side from A to B. Would that be correct?
Exactly. Well done.
ให้สังเกตอันหนึ่ง Speed ในเรื่องของการฟังของ generative AI แล้วตอบกลับมา มีความใกล้เคียงกับการโต้ตอบของมนุษย์มากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย มัน advance กว่าที่เราคิดนะคะ ในฝั่งของ transportation เองเกือบทุกเจ้านำเอา generative AI มาช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ลดระยะทางเพื่อที่จะช่วยประหยัดน้ำมัน หรือนำมาผนวกกับ Map นะคะเพื่อที่จะดูtraffic แล้วก็ เลี่ยงเส้นทางที่รถติด ฝั่ง Energy ค่ะ แบรนด์ใหญ่ ๆ นะคะตั้งแต่ Shell นะคะ Enel ของอิตาลีนะคะหรือ BP เองทุกคนเอา Generative AI เข้ามาใช้ อันนี้เข้าไป ค้นมาให้นะคะว่าใครทำอะไรไปบ้าง ในฝั่งของ telecom ค่ะคุณหมอหลายเจ้าทีเดียวนำเอาตรงนี้เข้ามาใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของ AT&T นะคะ เขาหลักๆเนี่ยเขาเอา generative AI เข้ามาช่วยพนักงานของเขาให้เซิร์ฟลูกค้าได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะหรือเวลามีประชุมนะคะเขาก็นำเอา พวก Copilot เข้ามาช่วยเขียนอีเมล draft อีเมล แล้วก็รีวิวให้ว่าโทนเนี่ย มันเป็นโทนที่ aggressive เกินไปไหม tone down ได้ไหม ปรับเปลี่ยนยังไง หรือถ้าใครเข้าประชุมสายค่ะ กด Copilot แล้วก็บอกว่าช่วยสรุป 15 นาที ตอนที่ยังไม่ได้เข้าให้นิดหนึ่ง มีเรียบร้อยแล้วนะคะ ในฝั่งของ Real Estate เองนะคะ ต้องบอกว่าหลักๆ บริษัท Real Estate นำเอามาใช้ตั้งแต่ทำเรื่องของ property valuation นะคะแล้วก็ recommend ในเรื่องของ investment นะคะหรือแม้กระทั่งนะคะ เขาช่วย customize ในเรื่องของการเลือกบ้านใน area ที่มองแล้วน่าจะเป็นการลงทุนที่ดี เพราะฉะนั้นทั้ง 10 industry ที่เอาตัวอย่างมาให้วันนี้นะคะ ต้องบอกว่า โลกเปลี่ยนละ การที่จะนำเอาเทคโนโลยีมาใช้นะคะ ไม่ใช่แค่ to do แล้วนะคะ แต่เป็น to be ให้ดูตัวอย่างอันหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ทำจาก generative AI ในเรื่องของการสร้างแค่ง่ายๆ คือการทำ advertising นะคะของรถนะคะ วันนี้นะคะแค่เราเขียนคำสั่งลงไปง่ายๆว่า ช่วยสร้างหรือเอาภาพรถเนี่ยมาให้ดูหน่อยนะคะแล้วก็แค่อยากเห็นว่าถ้าภาพรถอันเนี้ยทำยังไงที่ไม่ต้องออกไปถ่ายทำใหม่ แต่อยากจะเห็นว่ารถนะคะสามารถที่จะไปอยู่ในแบบที่ภูเขาแค่เขียนคำสั่งลงไป เหมือนกับที่เราพูดนะคะมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนรถให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ คนที่ทำ advertising campaign เอง ให้กับลูกค้าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้งบโฆษณาที่แบบจะต้องแบกกล้องแบกคนออกไปพาคนออกไปนะคะนี่เป็นแคมเปญที่เราสร้างขึ้นมานะคะให้กับรถโมเดลของ Defender นะคะวันนี้ค่ะหลายท่านถามว่า เอ๊แค่ generative AI อย่างเดียวหรือเปล่า หรือวันนี้นะคะ Metaverse ตายไปหรือยัง เพราะปีที่แล้วโอ้โห Metaverse มาแรงมาก หลาย ๆ คนพูดถึง Metaverse นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ long live Metaverse ค่ะ เพราะว่าพอ generative AI เข้ามา อยากจะฝากหนึ่งคำเอาไว้คือคำว่า spatial computing นั่นคือโลกของที่เป็น physical กับโลกของดิจิทัลวันนี้เข้ามาร่วมกันละ จะเห็นได้ว่าเวลาที่ไอตัว Oculus นะคะจะเริ่มเล็กลงเล็กลง Ray-Ban ตอนนี้นะคะก็ออกโมเดลใหม่ออกมาเหมือนกับแค่ใส่แว่นกันแดด ออกมานั่งเห็นไหมคะ นี่คือแค่เป็นภาพที่วันนี้นะคะ Apple เองนำเอาเรื่องของ Spatial Computing มาใช้ อยากจะให้ดู combination ของ Metaverse ที่การมาของ Generative AI เข้ามาเร่งทำให้โลกเสมือนจริงกับโลกที่เป็น reality ที่เป็น physical เข้ามาใกล้เคียงละ เห็นน้องๆ นักเรียนนั่งอยู่ในนี้นะคะ นึกภาพว่าเวลาที่เรานั่งอยู่ในห้องเรียนต่อไปนี้ พี่เจี๊ยบสามารถพาทุกคนเข้าไปชมการดีเบตในสมัยของโรมันได้ หรือสามารถที่จะพาทุกคนนะคะเข้าไปเยี่ยมชม
Some people say the metaverse will only be virtual.
สถานที่ต่างๆ
One day, this lecture hall will be made of code.
ที่เ ป็น history
And though they're virtual students, what they'll learn together is real. A surgeon will be able to practice as many times as needed in the metaverse before laying her hands on a real patient. These students aren't really back in 32 BCE, but they can still watch Mark Antony debate in ancient Rome. The metaverse may be virtual, but the impact will be real.
เอาละค่ะ พูดถึงข้อดีมาเยอะ ข้อที่น่ากังวลก็มีเช่นเดียวกันนะคะท่านรัฐมนตรีแตะไปนิดนึงในเรื่องของ responsible AI ทำยังไงถึงจะ ให้ ในประเทศไทยมีการนำเอาเรื่องของ AI มาใช้ได้อย่างปลอดภัย วันนี้นะคะสิงคโปร์ ที่สิงคโปร์เองนะคะเขามี Banking Association รวมตัวกัน แล้วก็ออก guideline ขึ้นมาว่าการจะนำเอา Generative AI หรือ AI เข้ามาใช้ในธุรกิจ Banking อะไรที่ใช้ได้อะไรที่ไม่ควรใช้หลักๆมีอยู่ 7 ข้อ นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้น้องๆกำลังเลือกที่จะเรียนอะไร หรือในองค์กรของคุณต้องการจะดู skill ของคนที่จะเข้ามาวันนี้นะคะ หลักๆ skill ที่เป็น skill ที่ต้องการในเรื่องการทำงานไม่ใช่แบบเดิมอีกแล้วนะคะ นั่นหมายความว่า HR เองก็ต้องปรับตัวว่าวันนี้เราจะทำให้ Talent ของเราเนี่ยสามารถที่จะนำเอา Generative AI หรือ AI เข้ามาใช้ในองค์กรได้ยังไงนะคะ นั่นหมายความว่า culture ในองค์กร เปลี่ยนแล้วค่ะ วันนี้ how เนี่ยสามารถได้รับการช่วยเหลือจากเทคโนโลยีได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าถามว่าประเทศไทยเองจะ ขับเคลื่อนไปข้างหน้ายังไง สัปดาห์ที่แล้วนะคะ Apple ประกาศ iPhone ตัวใหม่ Embedded ด้วย Open AI แต่เอาง่ายๆนะคะ แค่ศึกของมือถือ ในสำหรับประเทศที่คนไทยยังอาจจะพูดภาษาต่างๆ ได้ไม่เยอะ ขออนุญาตจบการบรรยายด้วยวิดีโออันนี้นะคะ ซึ่งเป็นวิดีโอของโทรศัพท์ ซัมซุงรุ่นใหม่ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ให้เห็นว่าในวันที่เราเปิดรับนักท่องเที่ยว แล้ว คนขับรถแท็กซี่ของเรานะคะหรือใครก็ตามสามารถพูดภาษา ได้จากการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ค่ะ
Hey, I'm at gate 6 wearing a gray shirt.
ฉันอยู่ที่ประตู 6 สวมเสื้อสีเทา
ได้ครับ เดี๋ยวผมไปรับอีก2 นาที
I'll pick you up in 2 minutes.
วันนี้ไม่ใช่แค่ we use technology นะคะ we live technology ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ